สวัสดีครับ Good morning 你好 ครูธเนศ ดนตรีนะครับ ครูในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ วันนี้มาสอนในรายวิชาสังคมศึกษาในระดับชั้นป .4 ป .5 แล้วก็ป .6 นะครับ วันนี้ครูมีอะไรจะมาสอนนะครับ ขอเชิญเข้าไปติดตามชมในคลิปด้านในเลยนะครับ เชิญครับ 3.1 อาชีพสินค้าและบริการต่างๆ ที่ผลิตในชุมชน การประกอบอาชีพของคนในชุมชนมีความแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคล อาชีพของบุคคลในชุมชนทำให้เกิดสินค้าและบริการต่างๆ ดังนี้ อาชีพประมงทำให้เกิดสินค้าคือกุ้ง หอย ปู อาชีพแม่ครัวทำให้เกิดสินค้าคืออาหาร อาชีพทำนาทำให้เกิดสินค้าคือข้าวเปลือก อาชีพชาวสวนผลไม้ทำให้เกิดสินค้าคือผลไม้ อาชีพขับรถโดยสารคือการบริการโดยสารรถประจำทาง อาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าคือการบริการรับตัดเย็บเสื้อผ้า อาชีพตัดผมคือการบริการตัดผม 3.2 การพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจของคนในชุมชน คนในชุมชนมีการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจ เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เช่น การซื้อขาย การกู้ยืม คนขายผลไม้ไปตัดผมที่ร้าน ช่างตัดผมซื้อผลไม้เป็นต้น คนขายผลไม้ได้นำเงินจากการขายผลไม้ไปฝากธนาคาร และได้รับดอกเบี้ยจากธนาคารเป็นผลตอบแทน เจ้าของร้านตัดผมกู้ยืมเงินจากธนาคารมาเปิดร้านตัดผม โดยต้องเสียดอกเบี้ยให้แก่ธนาคาร การซื้อขาย คือการซื้อขายสินค้าและบริการโดยใช้เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ผู้ซื้อจะได้รับสินค้าและบริการ ผู้ขายจะได้รับเงินเป็นการตอบแทน แม่ค้าขายผลไม้ซื้อผลไม้จากชาวสวนและนำมาขายให้แก่คนในชุมชน ชาวสวนนำเงินรายได้ที่ได้จากแม่ค้าไปใช้จ่ายในครอบครัว และจ่ายเป็นค่าแรงให้กับคนงานในสวน คนขายอาหารซื้อผัก เนื้อสัตว์ ข้าว และเครื่องปรุงต่างๆจากตลาด และนำมาปรุงเป็นอาหารขายให้กับผู้ซื้อ การกู้ยืมเงิน คือการยืมเงินจากบุคคลหรือสถาบันการเงิน เช่น ธนาคาร เพื่อนำไปลงทุนทำกิจกรรมต่างๆ โดยผู้กู้จะต้องเสียดอกเบี้ย พร้อมทั้งชำระเงินคืนตามระยะเวลาที่กำหนด ชาวนากู้ยืมเงินจากธนาคาร เพื่อนำมาซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวและปุ๋ยในการเพาะปลูกข้าว เมื่อจำหน่ายข้าวได้แล้วจึงนำเงินพร้อมทั้งดอกเบี้ยไปคืนให้กับธนาคาร การสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนด้วยการใช้สิ่งของที่ผลิตในชุมชน การใช้สินค้าและบริการที่ผลิตในชุมชน เป็นการส่งเสริมการประกอบอาชีพและสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน ทำให้คนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ย้ายถิ่นฐานไปทำงานที่ชุมชนอื่น ชุมชนจึงเกิดการพัฒนา มีความเจริญก้าวหน้า และความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ ครับหลังจากที่ได้ชมคลิปความรู้ไปนะครับ หวังว่าลูกนักเรียนนะครับ คงจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็สามารถนำความรู้เหล่านั้นนะครับ ไปปรับใช้ได้ในชีวิตของเรานะครับ เอาไว้พบกันในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ